สวัสดีครับพบกับน้องภูผาในส่วนทักษะวิชาภาษาไทยนะครับภาษาไทยวันนี้น้องภูผาก็จะมาทบทวนเรื่องสระในภาษาไทยนะครับปรบมือ
ปรบมือ เยี่ยมมากครับอ่ะสระในภาษาไทยมีกี่รูปกี่เสียงครับ
มียี่สิบเอ็ดรูปสามสิบสองเสียง
เก่งมากอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาอ่านกันก่อนเลยนะครับ เริ่มจากสระ
สระอะสระอาสระอิสระอีสระอึสระอือสระอุสระอูสระเอสระเอสระแอสระแอสระโอสระโอสระอสระอสระเอสระเอสระเอียสระเอียสระเอื้อสระเอื้อสระสระอัวสระอัวสระอำสระไอไม้ม้วนสระไอไม้มาลายสระเอาดรึดรือดรึลึลือดรึดรือลึลือ
เก่งมากครับอ่ะทบทวนกันไปแล้วนะคะ หลังจากนี้เราก็จะมาฝึกเขียนกัน โอเคไหมคะ อ่านออกเสียงถูกต้องก็ต้องเขียนได้อย่างถูกต้องด้วย โอเคไหมครับ อ่ะวันนี้แบบฝึกหัดที่แม่ให้น้องผาทำน้องผาอ่านโจทย์สิครับ
เขาบอกว่าวงกลมล้อมรอบคำที่มีสระเสียงเดียวกับคำที่กำหนดให้ทุกพยางค์และฝึกอ่านออกเสียง
เข้าใจโจทย์ไหมครับ
เข้าใจแล้วครับ
อ่ะสระเสียงเดียวกันทุกพยางค์น้องผาดูนะ อ่ะขอดินสอหน่อยครับ
ครับ
ดูตัวอย่างนะคะคำว่ามะลิเป็นคำกี่พยางค์ครับ
สองพยางค์ครับ
อ่ะมะลิเป็นคำสองพยางค์เป็นคำที่ประสมด้วยสระ
อะกับสระอิ
อ่ะเป็นคำที่ประสมด้วยสระอะกับสระอิแม่ทำตัวอย่างไว้ให้ เพราะฉะนั้นคำว่ามะลิเป็นคำที่มีสระเสียงเดียวกับคำว่าอะไรครับ
คำว่ากะปิครับ
ถูกต้องแล้วเราก็วงกลมแบบนี้เลย
วงกลม
โอเคไหมคะอ่ะดูอีกสักข้อ
โอเค คำว่ากระทะเป็นคำที่ประสมด้วยสระอะกับสระอะสระเสียงเดียวกับ
คำว่า
คำว่ามะระครับ
เก่งมากแล้วค่ะก็วงกลมคำว่ามะระ เพราะฉะนั้นเข้าใจคำว่าสระเสียงเดียวกันไหมครับ
เข้าใจแล้วครับ
อ่ะสระเสียงเดียวกันก็คือตัวอย่างเขากำหนดคำว่ามะลิคำว่ามะลิเป็นคำที่ประสมด้วยสระอะกับสระอิ เพราะฉะนั้นเราต้องหาคำที่มีสระเสียงเดียวกันกับคำว่ามะลิ เพราะฉะนั้นสระอะกับสระอิคำไหนล่ะคำว่ากะปินั่นเอง ถูกไหมคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้องเขียนสระลงไปตรงนี้ด้วยเหมือนตัวอย่างที่แม่ทำเลย โอเคไหมคะ
โอเคครับ
อ่ะเริ่มทำได้ค่ะ
ที่สำคัญวงกลมให้กลมนะครับ
ครับลูกอ่ะกระทะเป็นคำที่ผสมด้วยสระอะกับสระอะก็เขียนเลยค่ะ เขียนสระสวยๆนะคะปหนึ่งแล้ว เขียนสระสวยๆอ่า
โอเคเราน้องเขียนฝน หัวกลม
อ่ะแล้วก็วงกลมได้ค่ะ
มะระ
อ่ะต่อไปอ่านก่อน
วิชา เป็นคำที่ประสมด้วยสระอี
เป็นคำที่ประสมด้วยสระ
กับสระอา
อ่ะมีสระเสียงเดียวกับคำอะไรคะ
คำว่า
สระอิกับ
นิยาย
อ่านิยายเก่งมาก
พอดูมาผ่านๆแล้ว
โอเคอ่ะต่อไปน้องผาเขียนสระให้หมดก่อนก็ได้น้องผาจะได้วงกลมง่ายอ่ะ
กีฬาเป็นคำที่ประสมด้วยสระอี
กับสระ
กับสระอา
อ่ะเขียนอย่างนี้ให้หมดก่อนเลยอ่ะต่อไปอ่าน
ฝึกปรือเป็นคำที่ประสมด้วยสระอึ กับสระอือ
อ่ะเขียนสระสวยๆนะคะ
สะดือเป็นคำที่ประสมด้วยสระอะ กับสระอือ คำว่ายุยงเป็นคำที่ประสมด้วยสระอุ กับสระโอครับ
เขียนสระสวยๆด้วยนะคะไม่งั้นโดนหักคะแนนนะคะ
คำว่าปูนาเป็นคำที่ประสมด้วยสระอู กับสระ อาครับ คำว่าเอะอะเป็นคำที่ประสมด้วยสระ เอะ กับสระอะครับ คำว่าเฮฮาเป็นคำที่ประสมด้วยสระเอกับสระอาครับ